ตอนนี้ดุ๊กอยู่ที่วิหารแก้ววัดท่าซุงนะครับจังหวัดอุทัยธานีก็มีโอกาสได้กลับมาที่อุทัยอีกครั้งหนึ่งตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิหารแก้วขนาดใหญ่เลยนะที่ชาวอุทัยหรือว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยถ้ามาก็จะต้องได้มากราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งเป็นกายสังขารนะซึ่งท่านเนี่ยมรณภาพไป หลายปีนะครับนานมากๆแล้วแต่ว่ากายสังขารท่านก็ยังอยู่ในโลงแก้วบรรจุเอาไว้ให้เราได้มากราบสักการะแล้วก็ขอพรกันตรงนี้คือเป็นกำแพงนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปเนี่ยด้านในจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิหารแก้วที่สวยใหญ่ระยิบระยับไปด้วยแก้วนะครับที่ทำขึ้นมาด้วยสถาปัตยกรรมนะฮะเรียกว่าสวยงามมากๆคนก็เข้ามาเยอะเลยวันนี้เป็นวันหยุดด้วยวันเสาร์อาทิตย์ คือวัดเนี่ยใหญ่มากๆจนถึงขนาดที่ว่ามี รถรับส่งเนาะก็5 บาทคนละ5 บาทเท่านั้นนะนั่งชมวิหารแก้วนะฮะแล้วก็นั่งชมบริเวณรอบวัดเลยเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะฮะตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยก็คือทุกคนมาเนี่ยจะต้องมาที่นี่ก่อนเพื่อมากราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแล้วก็อีกหนึ่งบทคาถาเลยที่ต้องรู้จักกันก็คือคาถาเงินล้านที่ทุกคนสวดกันนะไม่ว่าจะขายของทำอะไรนะมาสวดตรงหน้ากายสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับมาขอพรเลยเกี่ยวกับโชคลาภการค้าขายชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะที่นี่ก็คือจะขึ้นชื่อเรื่องของเกจิอาจารย์แล้วก็เป็นที่นับถือของชาวจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ ทั่วประเทศเลยที่ต้องมาที่นี่นะครับวัดกว้างขวางมากๆเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในกันครับทุกคน ต้องถอดรองเท้าด้านนอก เข้าไว้ตรงนี้ คือรองเท้าถอดด้านนอกแล้วก็เดินเข้าไปด้านใน ข้างนอกนี่แดดเริ่มแรงแล้วนะ เข้าไปข้างในกัน ไปนำเข้าไป โอเค โหเข้ามาอากาศเริ่มเย็นแล้วเพราะว่า เขามีแอร์ด้านใน <laughs> วิหารแบบแอร์แบบหนาวเลยอ่ะ คนเริ่มเยอะแล้ว โอ้ โอ้ คือวิหารสวยมาก
ก็จะมีธูปเทียนแพด้วย
อ๋อคือ มีธูปมีพานนะ ไว้กับสักการะบูชาคือเมื่อกี้เรากราบแล้วแหละอันนี้เราพามาให้ชมอีกรอบหนึ่งคือด้านหลังของดุ๊กนะครับเป็นเขาเรียกว่าที่เป็น
ธูปเทียนแพ
เขาเรียกว่าเป็นวิหารแก้วหรือว่าเป็นที่ อยู่นะครับที่ประทับกายสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้านในโอ้โหสวยจริงอลังการมากยิ่งใหญ่จริงๆเลย นะตรงนี้มีจุดให้ทำบุญด้วยแล้วก็เขาจะมีพานให้เข้ามากราบขอพรตรงด้านหน้าเนี่ยนั่งตรงนี้นะครับ มีการขอขมาพระรัตนตรัยอะไรแบบนี้ ตรงหน้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่ง คนเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้จะสวดบทพระคาถาเงินล้านได้ เมื่อกี้ดูมาสวดแล้วเป็นสวดถวายท่านเลยนะครับเป็นบทพระคาถาเงินล้าน กำจัดเขาเรียกว่าปัดเป่าอุปสรรคแล้วก็เพิ่มโชคลาภด้วยฮะที่นี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นสายเสี่ยงดวงนะเป็นตัวเลขนะต้องมาขอที่นี่ที่นี่ก็คือเรื่องโชคลาภการเงินการงานธุรกิจชื่อเสียงนะต้องมาเลยวัดท่าซุง ก็แบบเป็นวิหารเขาเรียกว่าเป็นเหมือนทรงผืนผ้าถ้าเข้ามาด้านในอ่ะจะเป็นเหมือนผืนผ้าแล้วถ้าเห็นตามแนวเสาของอาคารอ่ะจะแบบระยิบระยับไปด้วยแบบเหมือนเกล็ดกระจก นะฮะคือแบบเป็นช่องสวยๆเลยอะระยิบระยับไปหมดเลยนะแสงสว่างก็คือ สว่างไสวกระจายไปทั่ววิหารเลยยาวไปนู่นเลยนะฮะสองฝั่งเลยจะมีทั้งสองฝั่งแต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นทางฝั่งของกายสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีถวายสังฆทานด้วยนะฮะคนที่เขามาบางคนน่ะ ที่ถือศีลมาหรือบางทีเขาก็จะใส่ชุดขาวมาเลยฮะเพื่อมานั่งสมาธิมาสวดมนต์ที่วิหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราพาไปข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นของฝั่งกายสังขารนะฮะขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่เลยครับด้านหลังเห็นไหมเป็นแชนเดเลีย โหดูอลังการมาก แบบแอร์เย็นมากนะแอร์เย็นมากๆคือจากข้างนอกมาร้อนๆก็ข้างในครับมานั่งสมาธิ ได้แบบสบายๆเลย ไม่ร้อนด้วย ก็มีชุดขาวนะฮะมีมาถือศีลด้วยมาสวดมนต์ด้วย คนไม่เยอะนะถ้ามาช่วงเช้าๆก็จะได้แบบว่าถ่ายรูปสวยๆไม่ต้องมีคนเยอะมาก มานั่งสมาธิตรงนี้ได้สวดมนต์ เดี๋ยวพาชมนะฮะ ดูนะใหญ่มาก ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองดูด้านหลังดุกนะครับแบบนี้ นี่เลย สีทองอร่ามเลยฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบกันเนาะข้างใน คือเป็นสีเงินทั้งหลังอะที่นี่เขาจะทำเหมือนกับว่า ทำให้เป็นสีเงินทั้งหลังเลย โอ้เป็นกระจกไปหมดเลยทุกคน อันเนี้ย เห็นไหมเงามากเลยฮะ คือแบบเสานี่ไม่รู้กี่ต้นเลย สวยงามจริงๆนี่แค่จุดแรกนะวัดเนี่ยกว้างมากอันนี้แค่จุดแรกเดี๋ยวเรา กราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาออกไปดูข้างนอกกันครับทุกคนไป เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถราง ทัวร์รอบวัดกัน ก็เขาบอกเท่าไหร่นะ5 บาท
คนละ 5 บาท
คนละ5 บาท ไปนั่งรถรางก็คือเขาจะพา วนรอบบริเวณวัดเลยตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะมีที่จอดรถเยอะเลยแล้วก็ ไปนั่งข้างบนนะฮะเป็นรถรางไป ชมบริเวณรอบๆวัดกันนะครับ เอาจริงก็คือมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าเอ๊ะวัดท่าซุงอยู่ฝั่งไหน <laughs> นะครับก็สรุปว่า กลับมาฝั่งนี้นะครับเรามีรถรับส่ง คือต้องขึ้นคันไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราถามเขาก่อน
อ๋อ
อ่าขึ้นขั้นไหนเหรอคะ
คันเหลืองเลยใช่ไหมครับ โอเค แล้วเดี๋ยวรอแล้วนั่งข้างหลังดีกว่า
อ่าได้ได้
นี่นะ
แถวนี้แถว3ไหม
แถวเนี้ยนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเรา รอรถออก ตอนนี้ไม่มีใครมีแค่เรา <laughs> ไปนั่งรอบวัด ไปกันเลยจ้า ไปดูปราสาททองกันฮะ คนละ5 บาทนะนั่งรถรางในวัด ก็รอลูกทัวร์สักประมาณ 2-3 กลุ่มก็ได้ออกแล้วฮะ ไป นี่นะ วันนี้แดดแรงมากๆ คือบริเวณวัดใหญ่โคตรๆเลยอะ บริเวณวัดใหญ่มากครับ ดูดิ นี่มี โหมีสระกลางน้ำมีวิหารกลางน้ำแบบเป็นสวนต้นไม้ขนาดใหญ่เลยอะ โอ้ตรงนี้ต้นไม้เยอะมาก ไม่เคยนั่งมาเลยเอาจริงๆก็คือครั้งแรกเลยครับ อยู่จังหวัดใกล้อุทัยธานีแบบนี้ยังไม่เคยเข้ามาที่นี่จริงๆนะอยู่แค่ข้างหน้า เท่าที่จำได้นะเท่าที่เคยมา โอ้ยวัดใหญ่มาก คือถ้าเดินไม่ไหวแน่นอน คือใหญ่จริงใหญ่จริง ปราสาททองครั้งแรกเอาจริงไม่เคยมาเลยตรงนี้
นี่ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยสวยจัดเลย ถึงส่งตรงหน้าปราสาททองเลยอ่ะ <laughs> ลงปุ๊บถึงเลย คนละ5 บาทเท่านั้นถึงแล้ว เราต้องจ่ายข้างหน้าเนี่ย คนละ5 บาท
แล้วจะมีคนมารับไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอเขาจะมีรถวนเข้ามา
ไหนคะ
อ๋อครับผม โอเคคือจริงๆรถมาจอดในนี้ก็ได้แหละ
เออ
แต่ว่าเราแวะข้างหน้าก่อน
เราอุดหนุน นี่จุดที่ขอพรเนี่ยเราจะต้องยืน
นี่
ตรงวงกลมวงกลมดอก
ตรงกลางเป็นฮวงจุ้ยตรงกลางที่จะขอพรถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
โอเคก็คือมี เขาเรียกว่ามีจุดขอพรนะฮะตรงนี้ปราสาททองคือสวยมากยังไม่ได้เข้าไปเลยแล้วก็จริงๆมาวัดท่าซุงตั้งแต่เด็กก็คือไม่เคยเข้ามาที่นี่อยู่แค่ข้างหน้า แล้วก็เหมือนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีจุดขอพรทุกคนก็คือเป็นจุดพลังงานนะเป็นวงกลมตรงกลางเลยก็คือ center เลยแล้วก็ยืนด้านหน้าปราสาททองแบบนี้นะครับยืนขอพรตรงนี้เลยก็ที่นี่เนี่ยจะบอกว่าขอเรื่องการเงินการงานแล้วก็มีคนขอโชคลาภแล้วได้ด้วยครับที่นี่ก็เลยแบบเป็นที่รู้จักตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะฮะแล้วก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆขนาดวันธรรมดาเงี้ยก็มีคนเข้ามาแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เลยก็ คนจะเยอะนิดนึงแต่พื้นที่วัดใหญ่มากไม่ต้องกลัวนะมีรถรับส่งตลอดนะครับอย่างรถรางเนี่ยเขาก็จะวิ่งวนอย่างเงี้ยทั้งวันเลยจน4 โมงเย็นส่วนถ้าใครจะเอารถยนต์เข้ามาเนี่ยไม่แน่ใจว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับให้แนะนำว่าจอดตรงหน้าวัดแล้วก็นั่งรถรางเข้ามา5 บาทดีกว่าเขาก็จะมาส่งถึงที่เลย สวยมากครับตรงนี้เห็นไหมยืนถ่ายรูปกันโหตรงตำแหน่งนี้คือสวยจริงครับณเวลานี้ด้วยนะยังไม่เกินเที่ยงจะสวยมาก คือถ้าเกิดจริง ๆ แล้ว คือคนที่แบบว่าเราไม่มีใครรู้เนาะว่าแบบว่าขอพรเนี่ยต้องขอตรงนี้
ใช่ใช่
เราต้องแบบว่าดูมานะ เราดูมาว่าขอพรตรงนี้ สวยจริงฮะ ไม่แบบเก็บภาพบรรยากาศยังไงให้หมดก่อน <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในปราสาททองกันครับ แต่ก่อนจะเข้านะ คิดว่าน่าจะต้องขอพรตรงนี้ก่อน
ใช่
เนาะ
ตรงนี้เลยตรงกลางเลย
ยืนขอพรตรงกลาง center เลยแล้วก็เดี๋ยวถอดรองเท้าขอพรกัน คิดว่า ข้างนอกร้อนมากครับ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปปราสาททองด้านในครับ เมื่อกี้เราขอพรตรงกลางเลยจุดตรงกลางด้านหน้าปราสาททองไปแล้วครับเดี๋ยวนี้จะพาเข้าไปดูด้านในกัน ไป โอเค อากาศไม่ร้อน ด้านใน โอ้ สวยครับสวยมาก คืออันเนี้ยเมื่อกี้นี้เป็นเขาเรียกวิหารแก้วเนาะสีเงิน แต่อันเนี้ยเป็นปราสาททองก็คือทองทั้งหลังเลยนะครับ เป็นเหมือนปูนปั้นแกะสลักครับ ประดับไปด้วยเกล็ดกระจก ผสมสีกันสวยงามมากๆ เชนเดเลียให้ความสว่าง เข้าไปชมปราสาททองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่จังหวัดชัยนาทครับ ขับรถเลาะแม่น้ำไปเรื่อยๆ ก็จะไปเจอกับวัดธรรมมูลเราไปไหว้หลวงพ่อธรรมจักรครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนภูเขาเนาะเป็นวิวสวยๆเลยแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราไปที่วัดธรรมมูลกันครับ ตรงนี้ก็อากาศร้อนนิดหน่อย นั่งรถรางกลับไปอีกคนละ5 บาท มา5 บาทกลับอีก5 บาท คือถ้าเดินนะจะไม่หมดนะ1 วันนะเพราะว่าวัดนั้นพื้นที่ใหญ่มากๆ
ใหญ่มาก
ต้องใช้รถหรือขับรถมาแล้วก็นั่งรถรางแบบนี้แหละ จะประหยัดเวลาด้วยครับ เอาร่มมาก็ดีนะ วันนี้แดดร้อนจริง
วิหารแก้วนะครับวิหารแก้วเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวเรากลับไปวิหารแก้ว
สำหรับท่านใดนะครับที่จะกลับไปวิหารแก้วนะครับตรงลานจอดรถด้านหน้าวิหารเชิญเลยนะครับคนละ5
ไป
บาทนะครับ
5 บาท5 บาท
หรือท่านใดที่ยังไม่ได้เข้านะครับวิหารแก้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้านะครับวิหารจะปิด 11:45 นะครับสำหรับในช่วงเช้า
ถ้าเวลาตอนนี้นะ ว่าฝั่งวัดเก่าจริง ๆ ก็สวยเหมือนกัน
อืม
นะวัดเนี้ยจริง ๆ มีเวลา1 วันเที่ยวไม่หมดเพราะฉะนั้นก็คิดว่า
จริง
น่าจะไปวัดธรรมมูลเลย